คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ กับจำนองพาม่วนนะครับเนาะ อ่านะครับ วันนี้ก็มีแนวทางนะครับนะลาวพัฒนานะครับ ของคนโคราชมาฝากเด้อนะครับ อาจจะมีเสียงดังสักหน่อยนะครับเนาะ เป็นเสียงรถไฟนะครับนอกรถไฟ <laughs> นะครับ วันนี้ก็มีแนวทางของเซียนโคราชนะครับเนาะหรือว่าคนโคราชนะครับ นะมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์นี้ นะครับ วันจันทร์นี้นะครับเนาะวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะจะลงให้วันเสาร์นะครับเนาะนะก็เพื่อให้ไปเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเอาไปตัดซื้อนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับสองทุ่มครึ่งของวัน จันทร์นี้นะครับเนาะสำหรับของคนโคราชนะครับเนาะก็ปล่อยมางวดแรกก็เข้าไปหกเก้าเก้าหกนะครับเนาะเข้าเป็นตัวกลับ นะครับเข้าตัวกลับนะครับ เอฟ ซี นะครับ นะก็ ก็ถือว่าเข้านะครับเนาะก็ถือว่าเข้านะครับนะแอดก็บอกไว้ตลอดนะครับ ซื้อนะครับเนาะ ซื้อต้องมีตัวกลับด้วยนะครับเนาะซื้อตรงแล้วก็ต้องซื้อกลับนะครับเนาะ ทำไม่งั้นตับแตกพี่น้อง <laughs> เออนะครับเดี๋ยวเราไปตามคนโคราชกันนะครับ ว่างวดนี้จะให้ตัวไหนนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่รอคอยนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปตามกันเลยนะครับ ว่าคนโคราช นะครับงวดนี้นะครับได้ตัวไหนมาฝากนะครับ ได้ตัวไหนมาฝาก แล้วก็จะเข้าอีกไหมนะครับเนาะก็ให้ติดตามกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆคลิปเด่นๆนะครับเนาะของช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะที่จะเอามาฝาก นะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเนาะนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะเนาะ นะสูตรมีเข้าไม่หลุดนะครับมีเข้าไม่หลุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตามนะครับเนาะแล้วก็ต้องขอโทษด้วยเด้อนะครับของเซียรุนนะครับที่ไม่เข้านะครับเนาะอ่าเดี๋ยววันจันทร์ไปตามกันใหม่นะครับเนาะสูตรมีเข้าไม่หลุดคือเก้านั่นแหละนะครับเนาะ เดี๋ยววันจันทร์เราไปตามเซียรุนให้กันใหม่นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยของคนโคราชให้ตัวไหนไปกันเลย ครับผมมามาตามเลยนะครับมาตาม นะครับเซียนโคราชนะครับเนาะเซียนโคราชกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เข้ามานะครับหก เก้าเก้าหก นะครับคำเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ นะเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับเนาะอ่ะเรามาดูกันนะครับ คนโคราชนะครับเนาะ ลาว ลาวพัฒนานะครับ คนโคราชนะเนาะ วันที่เจ็ด ครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อนะครับ เอฟ ซี ครับงวดที่แล้วนะครับของคนโคราชก็เข้าไปที่ หกเก้าเก้าหกนะครับเนาะ เอฟ ซี กลับก็ถึกนะครับนะ เอฟ ซี พยายามนะครับต้องกลับด้วยเด้อนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับมาเราไม่สามารถรู้ได้วันจะออกตัวตรงตัวกลับเด้อนะครับนะ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณนะครับกลับด้วยนะครับกลับด้วย นะครับเพื่อไม่ได้พลาดนะครับเนาะเพื่อไม่ได้พลาดนะครับเนาะ วันนี้ก็ให้วิ่ง สามตัวนะครับเนาะสามตัวเลยนะครับเนาะ สอง สาม สี่นะครับเนาะ ให้วิ่งสามตัวนะครับ เอฟ ซี สอง สาม สี่นะครับสำหรับคนโคราชนะครับเนาะ ให้มาสดๆร้อนเลยนะครับเนาะคนโคราชกับ เซียนอุดรนะครับเดี๋ยวลงเซียนอุดรให้ต่อนะครับเนาะสลับเอาตน นะครับก็ลงของคนโคราชก่อนนะครับคนโคราชให้มาก่อนนะครับเนาะ นะก็มาจับคู่กันเลยนะครับจับคู่กันเลยนะครับก็จะลืมกลับด้วยเด้อ เอฟ ซี ห้าสี่ สองสี่ หกสี่ สี่เจ็ดนะครับ เอฟ ซี สามเก้า สามแปด ศูนย์สาม สองแปด สองเจ็ด หนึ่งสอง ศูนย์สี่ สี่แปด ก็ สี่สี่นะครับ มีฮอดสี่สี่พร้อมนะครับเนาะ กันเบิ้ลเนี่ยกันเบิ้ล นะครับกันเบิ้ลนะครับ นะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อนะครับสำหรับลาวพัฒนาวันที่เจ็ด นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับของคนอุดรนะครับคนอุดรนะครับอ่ะคนโคราช <laughs> เออไปคนอุดรละคนโคราชนะครับ นะนี่คนโคราชนะครับ นะครับให้วิ่งสอง สาม สี่นะครับเนาะ ก็จับคู่ให้ห้า สี่ สาม เก้า สอง เจ็ด สอง สี่ สาม แปด สอง หนึ่ง สอง หก สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด สอง แปดแล้วก็สี่ แปดนะครับแล้วก็กันเบิ้ลนะครับนี่กันเบิ้ลนะครับเนาะ กันเบิ้ล สี่ สี่นะครับ นะ นะครับนะคนโคราชก็ เน้นนะครับ นะเน้นไปให้เลยนะครับนะคนโคราช นะครับ เอฟ ซี ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับใช้วิจารณญาณด้วยเด้อนะครับ ครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมี นะครับห้าคู่นะครับสำหรับ เน้นๆไว้ให้ห้าคู่นะครับเนาะสำหรับ คนโคราชนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับจำนอง พาม่วนนะครับคือเก่านะครับ นะครับจำนอง พาม่วนนะครับศูนย์ หก สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด หก หก เก้า บ่แม่น เลขรัฐบาลไทยจะมาออกตัวนี้อีกบ่พี่น้อง นะครับมีแต่หกหกแท้วันนี้จะออกหกเก้าอีกหรือบ่คิดว่าเนาะ นะครับ ออกเบอร์แอดนี่ละโอ้แย่อยู่นะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับก็นี่นะครับ ลาวพัฒนานะครับเนาะของคนโคราชนะครับเจ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับให้วิ่งสอง สาม สี่นะครับจับคู่ให้ก็มีห้า สี่ สาม เก้า สอง เจ็ด สอง สี่ สาม แปด หนึ่ง สอง หก สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด สอง แปดแล้วก็สี่ แปดกันเบิ้ลด้วยนะครับสี่ สี่นะครับเนาะ นะครับก็ นะครับเซียนก็วงกลมไปให้มีห้า สี่นะครับเนาะ ห้า สี่กับ ไฮไลท์ดีไหมมันจะมืดไปไหม สอง เจ็ด สาม แปด นะครับ ห้าสี่สองเจ็ดสามแปดสองแปดสี่แปดเด้อนะครับเนาะนะครับที่ เซียนโคราช เน้นไว้ให้นะครับ เอฟ ซี นะครับก็ให้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะ ครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มีเข้ามีหลุดเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับงวดที่แล้วเข้าหกเก้าเก้าหกนะครับวันนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะครับเนาะ นะครับมันอาจจะออกตัวที่เราไม่ได้วงกลมก็ได้เด้อนะครับตัวที่เซียนไม่ได้วงกลมให้ก็ได้นะครับเนาะ อ่ะวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันนะครับวันที่เจ็ดตุลาคมหกเจ็ดนะครับวันนี้ลงวันเสาร์เด้อนะครับเนาะอ่ะชอบก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับเนาะสวัสดีครับ